สวัสดีครับวันนี้ร้าน Winning สาม ของเรานะครับจะก็จะมารีวิวนะครับการติดฟิล์มกระจกแบบกาว ยู วี นะครับโดยในวันนี้เราจะติดเป็น รุ่นของ vivo นะครับตัวนี้จะเป็น Vivo X สองร้อย Pro นะครับ ตัวนี้ โดยฟิล์มที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นฟิล์มกระจกแบบกาว ยู วี ของยี่ห้อ Curve Glass นะครับตัวนี้จะเป็นฟิล์มกระจกแบบใสนะครับ ก่อนทำการติดตั้งนะครับให้เราทำความสะอาดหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ วางวางโทรศัพท์ของเราให้ได้ระนาบนะครับด้วยความที่ตัว เครื่องนะครับ โมดูลกล้องจะมีขนาดใหญ่นะครับถ้าสมมติว่าเราไม่มีอะไรรองทำให้ ตัวเครื่องระนาบกับพื้นเนี่ยเวลาที่เราหยอดกาว ยู วี ลงไปอ่ะจะทำให้กาวไหลออก ได้นะฮะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการแปะฝุ่นออกจากหน้าจอนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับโดยตัวฟิล์มนะครับจะมาพร้อมกับ ชุดทำความสะอาดนะครับ น้ำยากาวหนึ่งหลอดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟ ยู วี ดวงเล็กนะครับแล้วก็ตัวฟิล์มกระจก หนึ่งแผ่นนะครับ แบบนี้ ก่อนติดตั้งนะครับให้เราทำการเช็ค ฟิล์มให้เรียบร้อยนะว่าตัวฟิล์ม อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่าและไฟ ยู วี ด้วยนะครับ เช็คไฟ ยู วี ให้เรียบร้อย อ่า ถ้าสมมติว่าฟิล์ม ยู วี อ่า นะเช็คไฟ ยู วี ให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าถ้าเรา หยอดกาวเรียบร้อยแล้ววางกระจกเรียบร้อยแล้วถ้าไฟใช้ไม่ได้นะครับ ตัวฟิล์มจะไม่แห้งนะครับตัวกาวจะไม่แห้ง การติดฟิล์มนะครับควรจะอยู่ในพื้นที่ปิดนะครับ แสงสว่างเพียงพอด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะทำการหยดน้ำยากาว ยู วี นะครับที่หน้าจอก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่กาวทั้งหมดนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ ถ้ามีฝุ่นนะครับให้เรา ใช้เทปใสแปะฝุ่นออกได้นะครับ ลอก layer ฟิล์มออกนะครับ แล้วค่อยๆวาง เวลาวางกระจกนะครับให้เราค่อยๆวางนะครับ ก็ถ้าเราวางแรงตัวฟิล์มจะมีฟองอากาศได้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ตัว น้ำยาไหลให้ทั่วแผ่นฟิล์ม แบบนี้ ถ้ามีฟองอากาศนะครับ ให้เรายกฟิล์มขึ้นครับ เพื่อที่จะเปิดให้ มีช่องอากาศออกนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำนะครับ โอเค หลังจากที่เราจัด ตัวฟิล์มกระจกให้ตรงเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ไฟ ยู วี เพื่อที่จะทำให้น้ำยากาวแห้งนะครับ ขั้นตอนในการฉายไฟ ยู วี นะครับ จะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ แต่นึกว่าที่ร้านจะมีไฟ ยู วี ดวงใหญ่นะครับ ที่ร้านจะใช้เป็นไฟ ยู วี ดวงใหญ่นะครับ เนื่องจากน้ำยาตัวนี้จะเป็นสารเคมีนะครับ ระวังอย่าให้กระเด็นเข้าตานะครับ
I have the garage in the
ไอ้คิมไปเอา คิมไปเอาฟิล์มไฮบริดมา
เอาไปทิ้งใส่ บอกว่า
หลังจากทำการ ติดฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดหน้าจอนะครับ โอเค หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการสแกนนิ้วมือนะครับ อ่า เนี่ยฮะ สแกนนิ้วมือปกตินะครับลูกค้า โอเค แล้วก็ตัวกระจกจะ มีความลื่นนะครับ แล้วก็ทัชสกรีนได้ง่ายมากนะครับ ทดสอบ อ่า ความใสของหน้าจอนะครับ โอเค
เจ็ดนายตำรวจบกจรหรือว่าจราจรกลาง
นี่นะครับ ตัวฟิล์มจะมีความใสมากนะครับ
สังกัดนครบาล ที่ไปตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
โอเคทัชสกรีนลื่น ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ